ขนมเค้กผลไม้จ้ะท่านผู้ชม หรือว่าจะเอิ้นขนมไข่ผลไม้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชม นี่ล่ะเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะ พองไหมคะ มาทำไม่มีสูตรตายตัว ที่เห็นขาวๆนะแอปเปิลนะจ๊ะ แอปเปิลมาใส่นำ ทำพอให้มันเป็นสีสันนะจ๊ะ อร่อยมากๆ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลาย มาจะมาเฮ็ดขนมอันไข่ผลไม้รวมเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ style Yaiya เด้อจ้ะ เฮ็ดแบบบ่มีสูตรบ่มีหยังจ้ะ กะเอาอย่างเดียว ขนมไข่ผลไม้นะคะ Yaiya ก็มีกล้วยหอม กล้วยหอมมันสุกงอมนะจ้ะ มันสุกงอมลูกหนึ่งอยู่ในนี้เนาะ คือ Yaiya บ่ต้องบี้มากมายให้มันแหลกเหลวนะ เฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะ บลูเบอร์รี่ Yaiya ต้มไว้ ถ้าบ่ต้มก็เอาแบบว่าเอาลูกสดๆก็ได้จ้ะ มันก็จะเป็นเฮ็ดแบบว่าคล้ายๆมัฟฟินหยังเนาะจ้ะเนาะ มัฟฟินผลไม้ แต่อันนี้ กล้วยหอมกับบลูเบอร์รี่ปนกันแล้วจ้ะ style Yaiya แล้วทีนี้เราก็จะมาผสมแป้งเลยจ้ะ อันนี้แป้งนะคะ แป้งสาลีธรรมดานี่จ้ะ บ่ต้องใส่หลายมากมาย แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะคะ ก่อๆเข้าไปจั่งซี้เลยจ้ะ แล้วก็อันผงฟู เดี๋ยวเอาช้อนหน่อยมาใส่ อันนี้ผงฟูนะจ๊ะ แล้วก็ เกลือเนาะจ้ะ เกลือจักหน่อย ผลไม้มันหลายจ้ะยามนี้ เพราะว่าเก็บมาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ มันหลาย บลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ Yaiya ก็เก็บมาต้ม ช่องฟรีซเอาไว้แล้วก็มาต้ม หรือว่าเฮาจะเฮ็ดเป็นแยมไว้ถ้ากินก็ได้ แต่นี่ Yaiya ต้มธรรมดาจ้ะ เพราะว่าปกติแล้ว Yaiya ไม่ชอบกินของหวาน แล้วก็เอาไข่เลยเนาะจ้ะ ไข่ใส่ คนๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ ขนมไข่ผลไม้ ไข่สักสองฟอง เพราะเราทำไม่เยอะไง เฮ็ดจั่งซี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็มีนมใส่นะคะ เฮ็ดง่ายๆ บ่มีสูตร บ่มีหยัง Yaiya กะเอาอย่างเดียวจ้ะ มันก็บ่ยากเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ค่อยๆ ลง เทลงไปกะเอานะจ๊ะท่านผู้ชม เพราะว่า Yaiya ทำให้ลูกกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาผลไม้มาใส่เลย กล้วยหอมนี่มันก็หวานอยู่แล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่ากล้วยหวาน กล้วยหอมมันสุกงอมเนาะจ้ะเนาะ นี่เลย ถ้าเราจะเติมแป้งลงไปอีกก็ได้แล้วจ้ะท่านผู้ชม ถ้าอยากให้มันหลายจักหน่อย น้ำตาลก็หวาน ง่ายๆ เอง ทำอ่ะ มันไม่ยาก เอาใส่ลงไปอีกจ้ะ เพราะว่ามันน้อยไปจ้ะท่านผู้ชม แค่เราเอาตะกร้อมือนี่ตะล่อมตะล่อมไปมันก็ มันดำเลยนะ เพราะว่ามันเป็นดำบลูเบอร์รี่ แล้วเอา อันนี้เนยด้วยจ้ะท่านผู้ชม เนยแข็งเนี่ยแหละ แต่ว่าเราไปอุ่นให้มัน อุ่นไฟให้มันเป็นเหลวนะจ๊ะ ทำง่ายๆ สไตล์ Yaiya มันง่ายมากเกินไปนะ ที่จริงแล้วนะ เราจะเติม เราจะเพิ่มอะไรลงไปก็ได้ บ่มีสูตร บ่มีหยังดอก Yaiya และนี่เราก็มีแม่พิมพ์ด้วยนะ เราก็จะใส่ตรงนี้ แม่พิมพ์นี่เราก็จะใส่ เนยนะคะทุกคน เพื่อว่าไม่ให้มันติดนะ เราจะเอาพายหรือว่าเอาแป้งอิหยังมาปัดปัดก็ได้เด้อจ้ะท่านผู้ชม แต่ Yaiya ก็ทำแบบนี้แหละ สไตล์ Yaiya ง่ายๆ เห็นบ่จ้ะท่านผู้ชม เห็นบ่ ได้สี่อัน เฮ็ดหลายมันก็กินบ่เบิดแหมจ้ะท่านผู้ชม เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดกินซื่อๆ นะ กินกับกาฟงกาแฟ สิเฮ็ดไว้หลายๆ ก็ได้เด้อจ้ะท่านผู้ชม อันนี้ Yaiya เฮ็ดน้อยๆ นี่เลย หรือจะเฮ็ดเป็นขนมไข่ธรรมดา บ่ต้องใส่ผลไม้ก็ได้เด้อ หรือจะทำให้มันเต็ม ทำอีกสองอันให้มันเต็ม เดี๋ยวเอามาไปอบกันเนาะจ้ะท่านผู้ชม อยู่ในเตาอบแล้วท่านผู้ชม เบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ปิดไว้เลย สวยเลยท่านผู้ชม ขึ้นมา Yaiya ทำเพิ่มสองอันบ่ได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้ะ เต็มเลยหกอันเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยว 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 นี่จ้ะ ขนมปัง เอ้ย ขนมเค้กอันผลไม้ได้จ้ะ น่ากินมากๆ เลย เห็นบ่ พองขึ้นเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเฮาใส่ เฮาสิบ่ใส่อันให้มันเต็ม ให้มันเต็มพิมพ์จ้ะ เพราะว่ามันเต็มพิมพ์แล้วมันจะล้นจ้ะ ก็ค่อยแกะมันสิออกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับที่สิเฮ็ดกินกับกาฟงกาแฟเด้อจ้ะท่านผู้ชม ง่ายๆ หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อัน Yaiya มาเฮ็ดเพิ่มอีกนิดนึงเด้อจ้ะ บ่ได้เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพราะว่าอยากให้มันเต็มพิมพ์เนาะจ้ะ นี่เลยเห็นไหม โอ้ นุ่มมากเลย นี่จ้ะ นุ่มมากเลย หน้ามันกรอบๆ นะคะทุกคน แต่ว่าข้างนั้นมันนุ่ม เห็นไหม อร่อย อันนี้บ่ได้ใส่บลูเบอร์รี่จ้ะ มันก็เลยอันเป็นขาวๆ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราไม่ใส่เนยมันจะติดนะคะทุกคน แต่ว่า Yaiya เอาแอปเปิ้ลมาใส่ตรงนี้ นี่เลย อร่อย อร่อยมากๆ ชิมดูแล้ว ชิมก่อนที่ยังไม่ได้ นี่เลยจ้ะ ท่านผู้ชม ผ่าดูว่ามันจะสุกไหม มันสุกนะ คิดว่า สุก กรอบนอกนุ่มในเลย สุกจ้ะท่านผู้ชม อร่อยมากๆ เพราะว่า Yaiya เฮ็ดนี่ Yaiya ไม่ได้มีสูตรตายตัว Yaiya กะเอาทั้งนั้นจ้ะ กรอบกรอบจ้ะท่านผู้ชม อันกรอบปากมันนี่แหม แล้วก็อันนิ่ม นิ่มข้างในจ้ะ อร่อย มองดูก็รู้ ทำขายได้เลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ทำขายกินกับกาฟงกาแฟนะนะคะทุกคน รับรองอร่อย อันนี้มันเหลืออัน มันเหลืออันหน่อยหนึ่งจ้ะ ก็เลยใส่อัน ปกติแล้ว Yaiya ก็บ่กินดอกจ้ะ เพราะว่า แต่ว่าทำได้ทุกอย่าง เฮ็ดให้ลูกกินจ้ะ ลูกสาวชอบกิน ยามวันกงวันเกิดสิ Yaiya ก็ทำอยู่จ้ะ ทำเลี้ยง สำหรับเฮ็ดให้ครอบครัวกิน ยามเขาเจ้ามาวันเกิดวันเกิดหยังนี่เนาะจ้ะเนาะ กินกับกาฟงกาแฟนี่เลยจ้ะ